السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد يقول <applause> الله هو وتعالى و رتل الكرانة وقال و قال رسول الله صلى الله عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه و هو صدق الله العظيم و صدق الكريم و سنتي كم اتاشى يقول الله هو صدق الله هو العظيم و صدق رسول هو الكريم و كم سنتي كم اتاشى يقول الله هو صدق الله هو تعالى شنو كم سنتي كمان كي ربشمرك و و กับผมมันสุสาสกุลครับนำพาตะลุยไปด้วยกันตั้งแต่เวลา5นาฬิกาจนถึง6นาฬิกาตี5จนถึง6โมงเช้าทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์กับการเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานอ่านอย่างไรให้ชัดเจนอ่านอย่างไรให้ถูกหลักอ่านอย่างไรให้ถูกต้องตามหลักของวิชาตะวิดนะครับเพื่อที่จะรักษาไว้ซึ่งความถูกต้องในทุกอระในทุกตัวอักษรให้เหมือนกับที่ประธานมากับท่านนบีมูฮัมมัดสุลลัลวะฮ์อะลัยฮิวะซัลลัมโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงแม้เพียงอักษรเดียวก็ตาม พี่น้องที่ครอบครัวหลยครับพี่น้องที่ติดตามอยู่ทาง Facebook Live ก็ดีหรือพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ทางทีวีก็ดีนะครับร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งกับรายการของเราตามหมายเลขเป็นชีที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอธนาคารไทยพาณิชย์4680140931นะครับร่วมกันเป็นฟันเฟืองเล็กๆนะครับร่วมกันขับเคลื่อนไปพร้อมกับสถานีของเราอย่าตีมทีวีนะครับโดยเฉพาะพี่น้องที่ติดตามกันอยู่ทาง Facebook Live นะครับ รับชมจากที่ใดหนแห่งตำบลใดนะครับแจ้งการรับชมของพี่น้องนะครับแชร์ความดีนี้ไปสู่คนที่เรารักให้พวกเขานั้นได้รู้จักและเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของการอ่านอัลกุรอานกันในเช้าในวันนี้นะครับนะอัลฮัมดุลิลละคุณชฉลิฟานครนะครับอัลฮัมดุลิลละกับมุริยะอัสสลามวะลัยกุมกาจารและเพื่อนเพื่อนลัสสลามุราะหมะตุลลอฮฺวะบรักะตุกับบุลันอัสสลามวะลัยกุมอาจารย์และเพื่อนไปทุกทุกคนนะครับ นะครับบุลันบอกสลามุอะลัยกุมนะ u a ล a สครับนะคุณสมุนาอัสา l a m u ล l a i กับอาจารย์เพืเพื่อนทุกคนว a ล a i k u m มสครับคุณชร ي ฟาว ا ชชุกบนิ่มเติละชชุกรุบนิ่มมติลนะครันะอัลฮัมดุลิลล์นะคุณคณิตาานะครับมนาเวทอัสลาม u ล l a i กับว a l สุะราะมอฮุอลัฮิวะซัลครับคุณชร ي ฟานคุสมสติเกอร์เป็นกำลังใจมันมาต้อเช่นเดียวกันนะครับนะอซากินลาคอยรอนนะครับครบุลันบอกแชร์แล้วอัลฮัมดุลิล์ คุณเชริฟานครนะครับนะส่งสติกเกอร์มาเช่นเดียวกันนะครับคุณอาซีอัลสมวล m u กุมว k อ m w a r a h m a t u l l แช์ยาวไปนะแช์ยาวๆไปครับเพื่อนเพื่อนอัลฮัมดุลิลละนะมาต่อบอกอยุธยาชัดเจนนะอัลฮัมดุลิลละมาชาลล่นะครับคุณอาซียนะครับรับชมจากกระบี่ภาพเสียงชัดเจนกาบุลันนะครับรับชมจากปริกสะดาวชัดเจนกะยวเรศนะครับนะอัลฮัมดุลิลละคุณอาซียสายวารีนะเช่นเดียวกันนะ มาาอรอรับชมจากที่ใดนะครับจังหวัดอะไรานะแจ้งใจการรับชมของพี่น้องได้นะครับวันนี้พี่น้องที่คร้าเมืองไหนครับนะอาจจะได้เจาะประเด็นกันสักสองอายะน,นะนะอาจจะได้เจาะประเด็นกันสักสองอายะวันนี้เข้า,าทบทวนกันอย่างรวดเร็วเลยทีเดียวนะครับสุรอัลฟาดนะคร้อมกันครับอูรุบิลลาฮิมินัชชฏอิรเราะญีม بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين سورة الطارق بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب ان كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق من ماء دافق يخرج من بين الصلب والترائب إنه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فما له من قوه ولا ناصر والسماء ذات الرجع والارض ذات الصدع انه لقول فصل وما هو بالهزل انهم يكيدون كيدا واكيد كيدا فمهل الكافرين امهلهم رويدا رو صدق الله العظيم قام كلاريا كاب พร้อมแล้วเราจะไปเจาะประเด็นกันเลยนะครับวันนี้ขึ้นอายะที่11และ12โอ้โห11และ12เลยนะเพราะว่าอายะมันคล้ายๆกันนะครับนะไปอย่างรวดเร็วไม่รอใครแล้วนะครับใครอยากจะติดตามรับชมย้อนหลังก็เรียนเชิญได้เลยนะครับนะมฮทมดูลิละไปกันต่อครับ Wasmai Wasmai ไปทีละคำ อักษรวาวฐานเกิดอยู่ที่ปอหูริมฝีปากแล้วหูปาก่าไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับรามอลิฟรามนี้เป็นอลิฟรามชชมซียะนะครับหรือในเรื่องของอิดรอมเขาเรียกว่าอิดรอมชชมซียะบวกเข้าอักษรซีเลยนะครับบวกเข้าอักษรซีเลยนะครับแล้วก็ชัดดานี้เรียกว่าชัดดางมุมกินนะครับในลักษณะความหลวมของอักษรซีน เน้นในลักษณะความหลวมของอ,อักษรซีนวัเสมาอักษรซีนพ่นลมด้วยเช่นเดียวกันนะอักษรซีนฐานเกิดอยู่ที่ชอลอชอลอพอช่องลิ้นพ่นลมนะสำคัญก็มีเสียงหลวมแล้วก็มีพ่นลมออกมากนะเสียงฮัมซุนออกมาอักษรซีนสอกเสียง้ชจดเจนหนึ่งฮัมซุนสองรอคอวัตุน สามอิสติฟานเสียงตรงสี่อิมฟิตาเสียงผอมห้าอิสมัตมีใหญใหญ่หกซอฟิตเสียงคล้ายสัตว์ปีกนั่นก็คือเสียงของจักรจักรวัสมอีอักษรมีมฐานเกิดอยู่ที่ปอปาปอปาริมฝีปากปากบนปากล่างแตะกันเฉยๆนะครับและมัดนี้เรียกว่ามัดวาญิบเนื่องจากอักษรฮัมจักคือฮัมจักของคำคำนี้ ออยู่ในคำคำเดียวกันเพราะฉะนั้นมัดนี้นะครับยาวอยู่ที่ห้าไม่เกินหกฮารกัดนะครับว่าวห้านะราตยีทวิของเรามัดวาญบยาวอยู่ที่ 5, ห้าฮารลกัดนะวัสมาอ่า,อาโอเคนะครับอักษรฮัมซ่านฐานเกิดอยู่ที่ลอคอลึกสุดของลำคอลอคอลึกสุดของลำคอพี่น้องที่กระผมเลยครับเออีอูอออ วัสม اء โอเคนะครับไปดูตัวต่อไป t h a t i r a g j a โอ้โนะฮะีเรียกได้ว่าจุดพีกเนี่ยอยู่ที่อายาสองอายานี้เลยจุดพีกอยู่ที่สองอายานี้เลยอ่ะมาครับสี่เหลี่ยมสีแดงตัวจานอักษรเฝ้าระวังฐานเกิดอยู่ที่ปลอลรอฟปลายลิ้นจรดดไรฟัน บอลโรฟอ์ไปลินจร์ดไรฟันนะไปลินจอร์ดไรฟัน the the e e วัมาอิอิ t e t h แตะบางบงแตะเบาๆนะไม่ต้องแรงเกินถ้าแรงเกินจะกลายเป็นตัวใจวสัมมาอิ่าอย่างนี้ไม่ถูกหรือ ไปพ่นลมใส่มันวัสซ a มาอิซาไม่ถูกอย่างนี้ก็ไม่ถูกนะแชร์กันด้วยนะครับแชร์กันด้วยนะครับแชร์ไปอย่างรวดเร็วเลยนะครับวันนี้สองอายะต้องไปอย่างรวดเร็วแบบติดโทโัวสสร,ทร์โบ Wasma Ida ิ a r a j a h h ฮะต a a ี i peche kabkaw alrajy a l ล b บล m มชัมซียะเหมือนการบวกเข้าอ,อักษรรอนในลักษณะของ แต่วัสตุตุนไม่แน่นไม่รวมอักษรรอและมีการรัวด้วยที่ร้อจรอตัวนี้คือรอหนานะครับหากเราไปเจอรอที่มีสระชัดดังวัดกันที่ว่าสระที่เขานั้นคือสระอะไรถ้าเป็นสระกัะสรอกกบ,บางถ้าเป็นสระฟ้าทากระดมมะก่าหนาเพราะฉะนั้นรอนี้คือรอหนานะครับนะอ่ารอนี้คือรอ,อไรรอนี้คือรอหนานะครับอ่ารอนี้คือรอหนานะ อ่าเทอร์จแต่สําคัญก็คือรักษาสระกระสโลที่อยู่ก่อนหน้าด้วยรักษาสระกระสโลที่อยู่ก่อนหน้าด้วยอย่าไปเทอร์ย่าไปเทอร์ย่าไปสซระเอตีเทอร์โจนิเทอร์จอ่าฮะมาชาลล่าบอกได้เลยว่าคํานี้เนี่ยมันมันก็ออกยากเวลาเวลาเราจะหยุดนี่ยน,นะฮะนะไปดูกันต่อครับอักษรยีมฐานเกิดอยู่ที่กอลอ คอหมายถึงอะไรครับกลางลิ้นกอลอกลางลิ้นนะคอสะหมายถึงกลางลิ้นมีการสะท้อนเสียงนะครับกลางลิ้นมีการสะท้อนเสียงชุดพีกอยู่ตรงนี้ครับพี่น้องที่กระโดดบ้างหนครับโอโ้โหคำเฝ้าระวังเหมือนกันนะคำนี้อักษรยีนอยู่ที่ท้ายแล้วเรากำลังจะหยุดโอโ้โหตรงนี้แหละที่ว่าเรา เรามีคําถามกันว่าเราจะหยุดยังไงนี่มันจะหยุดพันเบอร์นี่มันจะหยุดพันเบอร์นี่อะนะครับบางทีที่เคยอ่านทีรจทีโจเป็นการสะท้อนเสียงของอักษรยีมอย่างเดียวโดยที่ไม่มีเสียงของอักษรอ,อีนอโะครับเ <c oughs> พราะฉะนั้นเวลาหยุดอามีวิธีการฝึกแบบนี้เดี๋ยวก่อนอักษรอ,อีนฐานเกิดอยู่ที่ไหนครับ อักษรอินฐานเกิดยุติกรกคอกลางลําคอมีการเอื้อคอเกิดขึ้นวิธีการฝึกฝึกอย่างนี้ครับรอฟัตฮะระอ,อ่ารอจีมสุกูนไหมรอฟัตฮะจีมสุกูนรรจโรจอ่าสะท้อนเสียงจีมให้ได้ก่อนสะท้อนเสียงจีมให้ได้ก่อนนะครับพอสะท้นอนเสียงจีมได้เสร็จแล้วปุ๊บบวกบวกลักษณะของอินการเอื้อคอเข้าไป รันจ์ตีรรันจ์ติรรันจ์จัคำว่าจับอักษรอินผสมกันเป็นจัตีรรั Roger. นจ์ตีรรันจ์นะก็มีการเอื้อคอเข้ามานะใช่ถูกต้องครับสะท้อนเสียงแล้วต่อด้วยตัวนะเสียงลักษณะของอักษรอินนะครับไม่ยากนะครับไม่ยากนะ เฮียงแต่ว่าเราไม่เอื้อคอมันก็จะไม่ออกวั c e again even tiraj tiraj ฮะจ้าจ,จ้าะมันเรบบาบอกว่าจ้าแหละแต่อันนี้มันเป็นเจรใช่ไหมเพราะว,ว่าเวลาสะท้อนเสียงของอักษรยีมเจมันจะด,ดังเจรแล้วไปบวกกัอบอินจ้ารัจ์ tiraj นะครับนะสำคัญต้องมีนะอยากอ่านตรงนี้นั่นแหละนั่นแหละนะมาต่อนะอยากจะอ่านตรงนี้เพราะบางทีเราก็งงมันจะออกได้หรือเปล่าวะซ์มาอิดะติรจรจเป็นเป็นการสะต้อนเสียงย้มอย่างเดียวอย่างนี้ไม่ถูกต้องนะ่านะเพราะว่าไม่อย่างนั้นมันก็จะกลายเป็นว่าเราทิ้งอักษรอรีนไปเพราะฉะนั้น การรักษาไว้ซึ่งลักษณะของอักษรน,นั้นเป็นสิ่งจําเป็นสําหรับพวกเราทุกคนด้วยนะครับพอเราเข้าใจแล้วว่าอักษรอ,อีนมันมีสิฟัอะไรบ้างล่ะหนึ่งไม่พ่นลมสองเสียงระหว่างกลางไม่แน่นไม่หล้วมนะสามอิสติฟานเสียงตรงไม่มีการยกโคลินสี่อิมฟิตาเสียงผอมไม่มีการยกสองคานลิ้งให้เกิดความหนานและอ้วนนะครับห้าเป็นอักษรที่อิสมามีเยื่อใหญ่โอเคนะ อ่านี่แหละคือลักษณะของอักษรอินนะครับวัสมาอิดัติรจอ่าฮะไม่ยากไม่ยากอินชาอัลเลาะห์แล้วก็ในซูเราะห์เนี่ยมีอยู่2ที่ด้วยนะครับและที่ต่อไปนีย่ยากต่อยากพอสมควรอ่ะไปเจาะประเด็นกันต่อวัลอัรฎิวัลอัรฎิอ่ฮะไปดูกันต่อครับคำว่าวัลอัรฎิ โอ้โห oh, oh. มาอีกแล้วอักษรวาวฐานเกิดอยู่ที่ปอหูตะกี้เราเจาะไปเด็นไปแล้วเอาโยงไป,น,งงไปน,นู่นเลยโยกโยงไปนู่นเลยนี่นะตัววอาอิสฮัตกอมาริยาหรือรามกอมาริยาอ่านชอลรามชัดลามไปเลยชอลามชัดอักษรลามวัลอัรดีฮ่า น,นี้รอเรือสีแดงมาแล้วจ้ารอหนาปัทาอยู่ก่อนรอและรอมีสระสูกูลนะเสียงจังหวะแรกของสอนหฮามซาฐานเกิดอยู่ที่รอคอลึกสุดของลำคอเอาโยงมานี่เลยเอาละเริ่มยัวเยีอะละนะมีการรัวนะอา,อา,อ,า,อ,า,อ,าอาแล้วก็ไปตีที่อักษรบอสอักษรเฝ้าระวังเช่นเดียวกันั ا วัลอัล ตัวดอทมีลักษณะอะไรบ้างหนึ่งไม่พ้นลมสองเสียงหลวมสามเสียงแผลงสี่เสียงพอสี่เสียงอ้วนห้ามีเยอะใหญ่หอิสติโวละเสียงอืดบีฮะวัลออรวัลออรนะตัวดอทน,นะฐานเกิดอยู่ที่คอฐานเกิดอยู่ที่ไหนคอลอคอลอหมายถึงข้างลิน้นขอรลอผอผอพึ่งหมายถึงงแผง ออ่างหมายถึงอ้วนอือหมายถึงเสียงอืดโอ้โ oh, ห oh, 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 oh. ลักษณะพอ oh, ลักษณะเยอะนี่มันก็อย่างว่านะครับมันก็จะออกยากนิดนึงอัลดโอเคนะไปดูกันต่อครับตัวดานพี่น้องที่กรลงไหคครับตัวดานปอลลอรอฟปาลิลนจรดรไรฟันเอาโยงมานี่เลยเอาแล้วครับเริ่มยัวเย้แล้วนะครับสถานีตะเวิตออนไลน์ของเรานี่เริ่มยัวเยะแล้วนะครับ น่าสายการบินตะจวิตแอร์ไลน์อัลฮัฮดุลิลละเริ่มแล้วเริ่มแล้ว the ิส a s น o มาอีกแล้วคำนี้มาอีกแล้วครับช่วงจังหวะเชื่อมนะาตาตี้ฐานเกิดอยู่ที่ปลายลิ้นจรดโคนฟัน p อ l y ป y p o ค y ปลายลิ้นจรดโคนฟันพอ,อ,อนนนพอ่านมีการอะไรมีการพ่นลมเกิดขึ้น กัมเข้าไปที่อักษรซอสพี่น้องที่เครพบ้างหนยครับตัวซอสมีลักษณะอะไรบ้างเดี๋ยวก่อนรหัสของเขาก็คืออะไรครับชอโลชอโล,ออลอหมายถึงช่องนิ้นพอพานมีการพ่นลมพอพึ่งเสียงแผลงออ่างเสียงอ้วนนี่เอาลักษณะเด่นๆมากอ่อน่ากลัมเข้าไปที่เสียงอักษรซอสติสติสฟอนด์อ่ายังไม่มีตัวอีนะยังไม่มีตัวอีนะเดี๋ยวก่อนนะติสฟอนด์ จิซสดาเหมือนเดิมครับสะท้อนเสียงดานเสร็จปุ๊บอันนี้สะท้อนเสียงดานวักนี้สะท้อนเสียงดานนะวักนี้สะท้อนเสียงดานนะครับคำคำนี้จิซสดและมีอักษรอินพ่วงอยู่ที่ท้ายเดี๋ยวไปทีละตัวตัวดานฐานเกิดอยู่ที่ปอลคอฟฟปลายลิ้นจรดโคนฟันปาลายลิ้นจรดโคนฟัน มาชาอแลลยังไม่มีการพ่นลมนะปอลอคอฟสะหมายถึงปลายลิ้นจะรดโคนฟันมีการอะไรมีการสะท้อนเสียงนะเมื่อสะท้อนเสียงเสร็จแล้วปุ๊บอ่าเหมือนเดิมครับอักษรอินนะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะเมื่อสักครู่นี้อักษรอินเนี่ยฐานเกิดอยู่ที่กอคอกลางลำคออ่าฐานเกิดอยู่ที่ไหนออกอคอกลางลำคอ อันน yeah. so ี so ้กอคอกลางลําคอเหมือนกันนะคอคอกลางลําคอกอคอกลางลําคอนะมีการเอื้อคอเกิดขึ้นอันซนอืนซะดซอดวัลอ و ا ด ر و ض ي ذنتصدعصد งนะครับนุ่งมาอัลลอฮ์นะอ้าวทบทวนกันครับ والسماء ذ وال ا ترجع والأرض ذ ا تصدع ا ل โอ้โหจะได้สองวรรคนี้ไปนะครับโอ้โหจะเป็นจะเป็นจะเป็นอะไรที่คุ้มค่ามากๆเลยนะครับนะวันนี้ที่ขออนุญ,ญาตที่จะเจาะประเด็นสองอายะนี้ <c oughs> ขอหนึ่งจากว่าสองอายะนี้เนี่ยนะครับมันเป็นสองอายะที่ เรามีคําถามอยู่ในใจว่ามันจะลงอย่างไรนี้มันจะลงบันเปิดนี้นะมันมันมันจะตรอนเทียงนั้นสะท้อนเทียงยีมันแล้วมันมันออกเทียงอายินพันผือนี้อ่ามันจะท้อนเสียงด้านนั้นแล้วมันออกเสียงอายินพันผือนี่อ่าเรามีคําถามกันอยู่ในใจใช่ไหมอ่ายังมีคําถามกันอยู่ในใจอ่าแล้วก็บอกว่าเอ่มันจะท้อนสะท้อนเล้วนี่ แต่ตัวอินมันไม่โอ,อกนี่มันทำมันจะทำบันบืนอีอ่าเออมันจะทำบันบืนนะครับนะมาช h ลลอมาช h ล l l ดาร a ย i ลูกศิษย์ครูมันสูดไปทดสอบสซร้อนนี้พอดีบอกว่าอ่านไปคิดถึงทํานองครูมันสูตรอัลฮัมดุลิลละมาช h ลลอ a ฝักสลามถึงด้วยนะครับนะนะ,นะมาชอ a l อ a h ฮามดุลิลละมาช h ลลอฮ์นะเพราะฉะนั้นเราจะต้องอะไรครับ ดูให้ดีนะวันนี้นะใครได้มีโอกาสโทรเข้ารายการนะครับใครได้มีโอกาสโทรเข้ารายการนะนะสองวรรคนี้จะเป็นอะไรที่นะมาฉาลองมากๆเพราะฉะนั้นจุดที่เราจะต้องควรระวังก็จะอยู่ที่เนี่ยสองอาย่านี่แหละครับในคำรอนเดกับสดเดนะแล้วก็จะมีในอายานในวันพรุ่งนี้อีกโอ้โหโอโกอลุนฟาสลนะฟาส แล้วก็มีลามอยู่ที่ท้ายอีกโอ้โหน้าติดตามมากๆนะครับหน้าติดตามมากๆาอ่ารามดูลิน <c oughs> ละแรงตายได้กันนุอ่า้่มดุลแรงก็แรงตายได้กันนั่นคนกุงเทพปแต่ผมเป็นคนกุงเทพนันอ่ามีมีคนหลายคนนั้นท่าโมมันไอลูกบาวเอ้ยถึงจังหวัดอะไรนี่คนจังหวัดอะไรนี่อ่าผมผมผมบอกไปว่าผมป็นคนกุงเทปนะว่า คนห่งเมน็บแลงไหยได้กันลู้อัล <laughs> ฮัมดุลิลละนะครับแต่แรงนานไม่ได้เดี๋ยมันออกอีสานเ้อมันออกอีสานเด้ออ <laughs> ัลฮัมดุลิลละนะมาชาลลอฮ์นะคอมเมนต์ล,ล่าสุดนะครับคุณสมจิตนะครับกลัวอีนไม่ออกนะมันจะหุบลงอ่าไม่เป็นไรนะใจะเย็นๆนะครับมันต้องออกแน่นอนนะครับกายวะเดษบอกอัลฮัมดุลิลละ มาตอบอกเดี๋ยวโทรด้วยนะอัลฮัมดุลิลละนะมัชาอัลลอฮ์นะทนะนะันใจค่ะอาจารย์ว่าออกได้นะออกได้นะอัลลอฮ์นะอัลฮัมดุลิลละไม่อยากเกินความสามารถของเราแน่นอนไม่อยากเกินความสามารถของเราแน่นอนอ่ะเรามาทบทวนตั้งแต่อายะห์แรกจนถึงอายะห์ที่สิบสองนัอนิรีม بسم الله الرحمن الرحيم والسماء والطارق ان وما ادراك ما الطارق النجم الثاقب إن كل نفس لما عليها حافظ فلينظر الإنسان مما خلق خلق مما إن دافق يخرج من بين الصلب والترائب انه على رجعه لقادر يوم تبلى السرائر فَمَا لَهُ مِنْ قُوَّةٍ وَلَا نَاصِرٍ وَالسَّمَاءِ ذَاتِ الرَّجْعِ وَالْأَرْضِ ذَاتِ الصَّدْعِ اوه oh, oh, الحمد لله نعم قراءة روضانية نعم นะพอเราได้ทําความเข้าใจเนี่ยนะเราก็อยากจะอะไรเราก็อยากจะอ่านนะลองดูซิว่าเวลาอ่านจริงเนี่ยเสียงของอักษรอีนเนี่ยมันจะออกไหมนะออตอนอ่านปกติปกติดีเนี่ยมันออกดีเลยนะนะนะแต่เวลาอ่านให้ฟังไม่รู้มันไปหลบซ่อนอยู่ที่ไหนนะไอตอนออกเดียวเดียวเนี่ยมันได้สิอดะนะรัจ แต่เวลาอ่านเขาจริงนะครับพอรวบรวมตั้งแต่พยางแรกจนถึงพยางสุดท้ายวัส t s the m ต t t e ตัวอีนมันหายไปไหนนี่นะมันไปไหนอมันไม่มาแล้วอืมไม่มาแล้วอืมันออกนะพอแรงไปแรงมานี่มันจะออกอีสานนะวั a t s the m ต t t e อัลอาอูดีดานิศัดนะลองทบทวนกันดูนะขอลองเล่านะขอลองนะขอลองขอลองนี่ต้องโทรให้ติดนะขอขอลองนี่ต้องโทรให้ติดในช่วงที่สองนะของรายการของเรานะครับนะนะทำดูดินะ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 ครับวักนี้นี่ต้องลองกันเลยแหละนะฮะนะคือถ้าหากว่าจบสเรอัตตาริกนี้ได้นะพี่น้องที่กระดไรงหลายครับนะอินชลาหอ นะแต่จบซูรรออัตตอริกนี้ได้นะครับจะเป็นอะไรที่เราก็จะเข้าใจในเรื่องของการหยุดที่มันยากนะครับเพราะว่า <c oughs> ในซูร์รตุลฟัจรีที่เราผ่านมาในในก่อนก่อนซูรรอกก่อนหน้านี้นะครับเราก็ก็ไเรว่าได้ไขข้อสงสัยกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับแล้ววันนี้ก็นะผมเชื่อเลยว่าในอายาที่1 1และอายาที่12ในวันนี้เนี่ย เป็นอายะที่ยังถูกตั้งคําถามกันอยู่ว่านะมันจะทาอย่างไรจะอ่านอย่างไรนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราได้อะไรแล้วครับเราได้คําตอบแล้วนะว่าเราจะต้องมีการลงเสียงอย่างไรนะครับนะเอาละพี่น้องที่กรุงไหลครับช่วงนี้ไปรับฟังเสียงอาจารย์และก็ไปละหมาดฟันดูซุพีเดี๋ยวมาพบกันในช่วงที่2กันนะครับช่วงนี้ขอเชิญทีมงานครับ